ก็กราบสวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องสุดยอดลูกเขยอมตะในตอนที่ ยี่สิบเก้า กันแล้วนะครับผม ก่อนจะไปรับชมคลิปกันผมขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ตัดเข้าสู่เนื้อหาคลิปกันเลยครับผม แย่แย่แล้วสิ พวกคุณกำลังโกงพวกเรานี่นา อย่าไปสนใจคนแก่เลย เขาพูดเรื่องไร้สาระนะ นี่นายกำลังหมายความว่าประธานผู้เชี่ยวชาญของเมืองโบราณพูดเรื่องไร้สาระงั้นเหรอ ฉันให้นายพูดใหม่ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดคุณเกา พวกเราผิดเอง นี่พ่อเชื่อเขาเหรอ หุบปากซะ เกาชาง ฉันไม่มีวันลืมเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ง่ายๆหรอก อย่า นายอย่าทำตัวเหนือกว่าฉันเลย เชียร์หลิน ยังไงนายก็ไม่มีวันเทียบฉันได้หรอก รับรู้ไว้ก็ดีนะ มอบลูกสาวให้กับฉัน เพื่อแลกเงินก้อนโตๆสิ ฉันจะให้นายใช้จนไม่มีวันหมดเลย ดูถูกฉันมากเกินไปแล้วนะ อีหลง เราไปกันเถอะ ทำไมพ่อถึงยอมพวกนั้นง่ายๆล่ะ ฉันไม่อยากมีเรื่อง เดี๋ยวมันทำให้ตระกูลเราเสื่อมเสีย ไอ้แก่นั่นเป็นถึงประธานของเมืองโบราณ แกจะเอาอะไรไปเถียงล่ะ เดี๋ยวสิ ต้องการอะไรอีก นายลืมสัญญาหรือเปล่า สัญญาเหรอ สัญญาอะไร ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย อ้า นี่แกทำอะไรนะ บอกแล้วไง ต้องแลกกับขาลูกชายของแก ถ้าไม่ใช่เรื่องจริง อย่าลืมสิ ฉันจะฆ่าแก เออ เดี๋ยวก่อน แกรอตรงนี้ก่อน หลินจื้อเฉียน นายคิดอะไรอยู่ ทำไมถึงไปเตะขาอีหลง นายมีปัญหาแน่ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะเรื่องสุดยอดลูกเขยอมตะในตอนที่ ยี่สิบเก้า นะครับผม ก็ตอนนี้นะครับผมผมหาช่องช่องหนึ่งเจอนะครับผมที่แปลเรื่องนี้อยู่นะครับ แต่ว่าเป็นซับอังกฤษนะครับผม ตอนนี้เขาแปลไปถึงประมาณราวๆสัก ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะมาประมาณสักตอน ห้าสิบสาม แล้วนะครับผมที่เขาแปลอยู่ ผมก็จะทิ้งลิงก์ให้นะครับผมสำหรับช่องที่แบบแปลแบบแปลเป็นภาษาอังกฤษครับ เพื่อแบบว่าใครที่แบบเก่งอังกฤษหรือว่าอ่านอังกฤษรู้เรื่องนะครับผมจะได้ไปกดชมก่อนนะครับผมจะได้ไม่ต้องรอให้ผมให้เสียเวลานะครับผม ก็ส่วนลิงก์ผมจะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนะครับผม แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม